องคมนตรี ตรวจเยี่ยมและรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดน่าน เมื่อเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ณ ห้องประชุม โรงเรียนบ้านหลวง อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน โดยมีนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้กล่าวต้อนรับ พร้อมรายงานสถานศึกษาในจังหวัดน่าน ที่ได้เข้าร่วมโครงการกองทุนการศึกษาจำนวน 5 แห่ง คือ โรงเรียนบ้านหลวง โรงเรียนทุ่งช้าง โรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคีรัชมังคลาภิเษก โรงเรียนประกิตเวชศักดิ์ และโรงเรียนบ้านนายาง ซึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการกองทุนการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชประสงค์ ที่จะทำให้โรงเรียนเป็นต้นแบบในการสร้างคนดีให้บ้านเมือง ส่งเสริมสนับสนุนและปลูกฝังค่านิยม การยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่มั่นคง อยู่ในคุณงามความดี และสนับสนุนเด็กที่มีความประพฤติดี ให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จการศึกษา โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ศึกษาธิการจังหวัดน่าน ผู้บริหาร สพม.น่าน นายอำเภอบ้านหลวง หัวหน้าส่วนราชการและคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับ นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาพร้อมคณะ ได้รับฟังการรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาและการจัดการตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ โดยมีจุดเน้นดังนี้ 1. การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน โดยขอให้ระบุถึงอัตลักษณ์ คุณธรรม และจริยธรรม เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ คุณธรรม และจริยธรรมดังกล่าว ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคที่ประสบ 2. บทบาทของครูในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน 3. การพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพของนักเรียน โดยโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาทั้ง 5 โรงเรียน ได้รายงานผลความคืบหน้าการดำเนินงานตามจุดเน้น และรายงานปัญหาอุปสรรคที่พบให้กับทางองคมนตรีและคณะได้รับทราบ โอกาสนี้นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา ได้กล่าวสรุปผลการตรวจเยี่ยม และรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะทำให้โรงเรียนเป็นต้นแบบในการสร้างคนดีให้บ้านเมือง ส่งเสริมสนับสนุนและปลูกฝังค่านิยม การยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่มั่นคง อยู่ในคุณงามความดีและสนับสนุนเด็กที่มีความประพฤติดีให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จการศึกษา ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน